ดีขึ้น
อ่าโอเค
เบาขึ้นเยอะเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรคะ
รวมใจค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
60 ปีนี้
คุณแม่มารักษาข้อเข่าเสื่อมที่นี่มาตอนแรกมาด้วยอาการแบบไหนบ้างคะ
เข่าบวมค่ะ บวมแล้วก็ร้อนร้อนแล้ว เอาน้ำแข็งประคบอะค่ะ มันร้อนมาก
แบบคุณแม่ปวดเข่ามานานไหมคะกว่าจะได้มาเจอที่นี่
ประมาณ 3 เดือน
บ้างแล้วเราเป็นเข่าเสื่อมระยะที่เท่าไหร่คะ
ระยะที่ 2ค่ะ
คุณหมอแนะนำให้คุณแม่ฉีดกี่ครั้ง
10 ครั้ง
10 ครั้งเนาะหลังจากรักษาครบ10 เข็มอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ฉีดมาก็เบาไม่ร้อนอีกเลย ดีขึ้น
อ่าโอเค
เบาขึ้นเยอะเลย
ปวดเข่ามารักษาเข่า
ที่รักเข่าคลินิกค่ะ
ขอบคุณ ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ